สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแพทย์ในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดือนมิถุนายนค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่สามแปดนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานี่บ่เข้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อหลุดนะคะพาพี่น้องคะหลุดไปนะคะ พี่น้องตะวากะติดตามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของปู่นะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่สามแปดค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ปู่คะมาถามแนวทางคือเก่าไหมคะปู่
ฮะ
มาถามแนวทางคือเก่าค่ะ
เลขเลขล่างหลักสิบหนึ่งกับสอง
อันล่างหลักสิบค่ะปู่
หนึ่งกับสองเดือนสอง
ค่ะ
หลักสิบมันหลักหน่วยแปดหลักหน่วยแปดแปดกับเก้า
ค่ะ ค่ะ
อ่านสูตรหนึ่งจะค่อยได้สองหาโลด เลขล่าง
อ่า
เดือนสองเด้อเลขเดือนสองเลขล่าง
ค่ะ
เลขเลขบนนี้หลักหลักร้อยมันสี่
บน
สี่ห้าเก้า
อันหลักร้อยที่คะสี่ห้าเก้านี่
หลักร้อยสี่สี่ห้าแปดสี่ห้าเก้าเนี่ย
อ่าจับคู่แล้วบ่ครับปู่สี่ห้าแปดสี่ห้าเก้า
เออจับคู่ได้สี่ห้าแปดสี่ห้าเก้าเนี่ยสี่เก้าห้าเก้าสี่ห้าเก้า
เออ สี่ห้าแปดสี่ห้าเก้า
เนี่ยเนี่ยนะไม่สั่น
แล้วก็อันสองตัวก็เป็นห้าแปดห้าเก้านะคะปู่
เออห้าแปดห้าเก้า
อันล่างล่างจับคู่ได้ตัวใดนะคะปู่คะ
เลขล่างเนี่ย หนึ่งหนึ่งกับสองหลักสิบมันออกสองสองแปดสองเก้ากับสองหาได้สามตัว
ค่ะ สองแปดสองเก้ากับสองห้าสวัสดีครับปู่
เออมีเท่านั้นแหละ
อืมค่ะปู่
หลักร้อยสี่
หลักร้อยสี่
หลักร้อยมันมันสามมาสามเที่ยแล้วสี่เที่ยแล้ว
ค่ะ
หลักร้อยถือดีดี
ค่ะปู่
มันยังมาตัวเก้าตัวปูเบาปู ปูเอากัน บอกตัวที่งวดนี้สองกับสี่ปูปูเอาสี่งวดนี้มันต้นสี่
โอ้งวดนี้สองกับสี่เอาสี่บ่ครับปู่หลักร้อย
เออสองกับสี่ถือดีดีหลักร้อยมัน
ค่ะ
ถือดีคือยัง
ค่ะปู่
หลักร้อยนี่มันไม่ใช่นะ
อัน จ้ะมีมีสี่ห้าแปดสี่ห้าเก้านะคะสองตัวก็สิเป็นห้าแปดกับห้าเก้า
เออ เออสี่ห้าแปดสี่ห้าเก้าเท่านั้น
ค่ะปู่
เออมีเท่านั้นแหละ
ส่วนล่างล่างนี่ละล่างหลักสิบนี่หนึ่งกับสอง
เออหนึ่งกับสองเอาสอง
อ่า เอาสองค่ะแล้วก็หลักหน่วยแปดกับเก้านะคะปู่
เออ เออสองสองแปดสองเก้ากับสองห้าเท่านั้น
สองหานี่มาอีกอีกสูตรหนึ่งบ่ครับปู่
เออสูตรหนึ่งสองหามมันสองหา
อ๋อ ได้สองหาตัวได้ตัวเดียวบ่คะอีกสูตรหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสองห้า เออมันมันมาศูนย์หกตกก็ปูซื้อศูนย์หา
เออค่ะปู่
เขาว่าเสียดายแห้งเสียดายแห้งอยู่ดีว่าหัน
ค่ะ โอ้ยแม่นอยู่ค่ะปู่
อีกลัง
อัน
ศูนย์หาผู้ซื้อหลายกว่ามูลศูนย์หาหาศูนย์จุดอันเบิดเนาะอยู่ใช่ไหม
อ่า
ศูนย์หาหาศูนย์ลังอย่างเดียว
ค่ะ
ออกศูนย์หกมันโอ้ย
โอ้ยอันเดียวนั่น
โอ้ เขาตั้ง เขาตั้งอันนั่นที่เราเขาหลอกใส่ตัวเขา
ค่ะ
มันมันดังแห้งโพดศูนย์หาหาศูนย์
แม่นอยู่ค่ะปู่งวดหนึ่งก็มีแต่คน้มีแต่ศูนย์ห้า
โอ ยสนุก อยู่ใส่กระเจนเบิดไปศูนย์หาหาศูนย์ลัง
ค่ะปู่
ออกมา <laughs> ศูนย์วันสิว่าศูนย์หาหกตัวเก่าเนี่ย
ค่ะปู่
โอ้ศูนย์หกก็มีอยู่ศูนย์หก
อันปู่คะศูนย์หกนี่มันเป็นสูตรกับศูนย์ห้านี่บ่คะมันงวดนี้บ่คะศูนย์ห้าไอ้สองห้า
เออเออศูนย์หกเป็นสูตรอันสูตรศูนย์หาใช่
ศูนย์หกเป็นสูตรกับสองห้านี่แม่นบ่คะปู่
มันมันศูนย์หาศูนย์หก อยู่ใส่บุผู้เบิ่งสิ
โอ้
ไล่เบิ่ง
ค่ะ
เลขมัน
อ่า
มันมีอยู่สูตรมันถือดีดีสูตรนี้ก็ได้ที่ตัวที่ตัวถือดีดีสูตรนี้
แล้ว ปู่ก็ ปู่คะแล้วสองห้านี่มันมันเป็นสูตรกับศูนย์หกบ่คะหรือว่าสูตรใดคะ
ศูนย์ห้าศูนย์ห้า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นี่นี่ หลักทิพย์มัน
ค่ะ
สามกับสี่ หลักหน่วย หกกับเจ็ด มันออกสามเจ็ด
ค่ะ
หลักสิบแปดกับเก้าหลักหน่วยห้ากับหกนี่ออก ห้าเก้า
ค่ะ
หลักหน่วย โอ้ออกนี่นะ แม่นบ่มันตัวนี้บ่ ตัวนะโอ้
ค่ะปู่
โอ้มันออกศูนย์หกตัวตัวศูนย์หกศูนย์หก
ค่ะ
นี่แหละนี่นี่งวดนี้งวดนี้หลักสิบ นี่งวดว่าหันหลักหลักสิบมันศูนย์กับหนึ่งหลักหน่วยหกกับเจ็ด
โอ้
ห้าก้อนนี่กันหลักหลักสิบสองกับสามหลักหน่วยกับเก้ากับศูนย์มันออก
ค่ะ
มันก็ออก ออกศูนย์สอง สองศูนย์
งวดหนึ่งหันงวดหนึ่งมันออกงวดก่อนนี่มันออกสองศูนย์ค่ะปู่งวดนี้มันออกศูนย์หกล่าง
โอ้ยนั่นแหละสองศูนย์ว่าไง ศูนย์หกสองกับสามหลัก
ค่ะ
หลักหน่วยเก้ากับศูนย์ออกสองศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดแปดนี่ก็หลักสิบมันแปดกับเจ็ดหลักหน่วย หลักหน่วยหกกับเจ็ดออกแปดเจ็ด
ค่ะ
สูตรนี่
ค่ะ
หลักสิบ เก้ากับสองว่าเก้ากับศูนย์หลักหน่วยหกกับเจ็ด
ค่ะ
มันก็ออกศูนย์หกหกที่แรก
ค่ะ
แปดห้านี่แปดกับเก้าหลักสิบหลักหน่วยกับห้ากับหก
ค่ะ
มันก็ออก แปดห้า
ค่ะ
สามหกนี่ก็หลักสิบสามกับหกโอ้สามกับสี่หลักหน่วยหกกับแปด ออกสามหกนี่แหละนี่งวดนี้
ค่ะ
หนึ่งกับสองหลักหน่วยแปดกับเก้านี่งวดนี้
อืมค่ะ
อันสองตัวมาตัวนี้ หน้าที่สองเนาะสองตัวมาตัว
ค่ะ
หกหกกับแปดออกแปดห้า
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งกับสามออกสองหนึ่ง หกกับแปดออกสี่หกแปดกับศูนย์ออกสองแปด เจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้าออกเก้าสี่ ห้ากับห้ากับเจ็ดออกสามเจ็ดเก้ากับหนึ่งออกห้าเก้าแปดกับศูนย์ออกศูนย์ศูนย์ สอง ศูนย์กับสองออกสามสอง แปดหกกับแปดออกแปดออกสามแปด
ค่ะ
หนึ่งกับสามออกหกหนึ่ง
ค่ะ
เก้ากับหนึ่งออกสองหนึ่งห้ากับเจ็ดออกห้าหนึ่ง สองกับสี่ออกสองสาม ห้ากับเจ็ดออกห้าหนึ่งห้ากับเจ็ดออกห้าศูนย์ สามกับห้าออกห้าสี่ หนึ่งกับสามออกสามสองหนึ่งกับสามออกสามหก สามกับห้าออกแปดห้าหกกับแปดออกศูนย์หก เจ็ดกับเก้า ออกเจ็ดออกแปดเจ็ด สองกับสี่ออกสองศูนย์ บ่หันศูนย์กับสองบ่หันออกศูนย์หกงวดนี้หกกับแปด
โอ้งวดนี้หกกับแปดสวัสดีครับปู่
นั่นแหละมันมันส่วนแปด
ค่ะ
สองแปด
ค่ะ
สองแปดสองเก้าแล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะมันส่วนแปด
มันชนแปดค่ะปู่
สูตรนี่ สองตัวมาตัวว่าถ้าพี่เสียนี่หกกับแปดงวดนี่
ค่ะ
นั่นแหละมันส่วนแปดพอดีเลยชื่อที่แปดสองแปดพอดีเลย
อืม ค่ะ สองแปดปู่มักสองแปดแต่ว่าแต่ว่าถ้าผู้อื่นเพิ่นมักหนึ่งแปดหนึ่งเก้าจังซี่ก็ได้เนาะค่ะปู่
อัน นั่นอันเลข อัน เจ็ดตัวมาสามตัวนี่ก็บททัดพิจารณาก็มาสามตัวบน
ตัวใดตัวใดค่ะปู่ เจ็ดตัวมาสามตัว
เออนี่เด้อ
ค่ะ
งวดนี้
ค่ะ
สามสี่สามสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์ มาสามตัวบน
สาม สามสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์สวัสดีค่ะปู่
เออนี่งวดว่าหันงวดว่าหันสองสามสี่ สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า หน้าที่สองเงินก็ได้
เอาแม่นอีหลีตัวเหรอค่ะปู่มันมาสามตัวได้เหรอนี่
มันมาสามตัวแล้ว
อืม
มันเป็นจักเทีย
ค่ะ
สามตัว
ค่ะ
เนี่ยนี่หาสองคือกัน สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้านี่ออกสามหาสอง
ค่ะปู่
อันศูนย์เก้าคือกันเนี่ย สามสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์
ค่ะ
สามศูนย์เก้าบทปีจักเทียหน้าที่สองน่ะปีสองแต่ว่าปีที่สองไปนี่
อืม ค่ะปู่
มันยังหลายตัว
ค่ะปู่
มันมันมันพอดีมาชนสี่หลักร้อยนะสี่ หลักร้อย
ค่ะ อืม ค่ะปู่
นี่หลักร้อยมันก็ห้าห้ากับเจ็ดนี่ห้ากับเจ็ดมันก็ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ หนึ่งกับเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดนี่มันก็ออก แม่นบ่บสาม สาม สามกับเจ็ด หนึ่งโอ้หนึ่งกับสามออกสามเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
หกกับแปด ออกแปดเก้าสี่ สามกับห้า ออกห้าหกสาม
ค่ะ
สี่กับหก ออกหกแปดเจ็ด ศูนย์กับสองออกสองสองเจ็ด หนึ่งกับสามออกสามแปดแปด
ค่ะ
หนึ่งกับสามออกสาม ศูนย์เก้า
ค่ะ
ห้าสามกับห้า ออกสามห้าสอง สามกับห้าออก
ค่ะ
สามห้าเก้าสองงวดนี้สองกับสี่
ค่ะ สองกับสี่
เออเขาก็ถือดีเด้อรับร้อยสูตรดีดี
จ้าปู่
รับร้อยมัน
ค่ะ
หลัก หน่วยสิบร้อยพันหลักหลักพันสี่ครั้ง
ค่ะ
หลักร้อยหนึ่งครั้ง
ค่ะ
หลักหน่วยบนสองครั้ง หลักหน่วยครั้ง โอ้หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง
ค่ะ
หลักสิบครั้งที่โอ้หลักร้อยครั้งที่สองสองครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สาม สี่ครั้งบวก หกคงที่ได้สองสี่
ค่ะ ค่ะ
หลักร้อยมัน
ค่ะ
ถึกดีดี
ค่ะ
ถึกดีดี
ค่ะปู่
เอาแค่นี้ละ
จ้าปู่ขอบคุณปู่นะคะ
เออเจริญพรและโชคดี
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะกราบนมัสการค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทาง จากปู่ สามแปดนะคะ พี่น้องคะ เอาบนนะคะหลักร้อยบนอ่าสี่นะคะ พี่น้องคะหลักร้อยบนสี่นะคะ แนวทางมีสี่ห้าแปด สี่ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเก้านะคะลางหลักสิบค่ะมีหนึ่งกับสองค่ะพี่น้องคะลางหลักสิบหนึ่งกับสองหลักหน่วยแปดกับเก้านะคะ ปูแล้วเน้นสองนะคะ แนวทางปูจากปูไหลางค่ะสองแปด สองเก้าแล้วก็สองห้า นะคะ พี่น้องคะอ่าแล้วก็เลขเจ็ดตัวมาสามตัวนะคะมีสาม สี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์นะคะมีเจ็ดตัวแต่ว่ามาสามตัวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้สิมาทุกงวด นะคะ อ่าพอพี่น้องท่านใดที่ จับหลักแม่นๆเนาะจับได้เลยนะคะสำหรับเจ็ดตัวนี้นะคะ พี่น้องคะอันนี้ปูละวายอย่างกับปีที่สองแล้ววสันพ่อพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ วันนี้นะคะ แนวทางของปูนะคะงวดที่ผ่านมานี่กับบ่เข่าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของปูแล้วบ่เข่าหลุดนะคะ พี่น้องคะ สำหรับงวดนี้ให้พ่อพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะ พี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะนำไปเป็นแนวทางสำหรับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่สามแปดนะคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณให้พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามแปดนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าผู้อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ